วิธีการสร้างวิดีโอแบบ AI แปลงจากภาพเป็นวิดีโอ โดยไม่ต้องถ่ายวิดีโอหน้าเรา แต่ใช้ภาพหน้าเราแทน เผื่อบางท่านไม่กล้าออกกล้องนะครับ ลองไปทำกันดูจ้า
อ่าสำหรับใครนะครับที่อายนะครับในการออกกล้องนะครับ ปัจจุบันนี้มันมี เอ ไอ ตัวหนึ่งที่ช่วยให้เราเนี่ยเอาภาพนะครับ ภาพถ่ายเราเนี่ยภาพนิ่งเราเลยนะครับ แล้วก็เอาไปใส่คำใส่คำเนี่ยเราก็พิมพ์คำที่เราต้องการที่จะให้ไอตัว เราเนี่ยพูดออกไป เอ ไอ เนี่ยเขาก็จะไปสร้าง เสียงออกมานะครับ แต่ก็จะมีเสียงให้เลือกนะครับ ไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ วิธีการทำเนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย เราต้องเข้าไปที่ เว็บไซต์นะนะครับ ที่เข้าผ่านบนบนมือถือเนี่ย มันก็ทำได้นะ แต่ถ้าทำในคอมเนี่ย มันก็จะจอมันจะกว้างกว่านะครับ ก็ใน มือถือเนี่ยให้เราเข้าไปที่ studio dot d id dot com นะนะครับ แล้วก็ไปสมัครอะไรให้เรียบร้อยนะนะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะมีตรงเมนูชื่อว่า create video เนี่ยเราก็กดเข้าไปนะครับ และตอนนี้ข้างล่างมันจะมีคำว่า add นะครับ add เนี่ยที่มีเครื่องหมายบวกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกภาพเราเนี่ยที่ ต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นภาพเราเนี่ยควรจะหน้าเราต้องใหญ่ๆนะครับ ผมเอาภาพที่แบบหน้าเราเล็กๆเนี่ยมันไม่ผ่านนะครับ มันก็จะมีเรื่องของ resolution นะครับความละเอียดความละเอียดนั่นแหละ คือมันไม่ได้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นหน้าใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรา มาดูตรงช่องด้านขวานะอ่าอีกเรื่องนึงผมลืมบอกนะครับ ให้กดปุ่มมา สาม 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 dot ด้านขวามือเนี่ย เลือกให้เป็นเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์เวอร์ชันนะนะครับ ถ้าเป็นแบบมือถือเนี่ย ตัวตัวเว็บเนี่ย ของตัว Studio ดี ไอ ดี เนี่ยเขาจะไม่ยอมให้เราสร้างนะครับ เขาบอกว่ามันไม่ support นะครับ หลังจากนั้นก็มาดูตรงนี้ อ่า ตรงคำพูดเนี่ยคำพูดเนี่ย ตรงนี้สคริปต์สคริปต์เนี่ยครับ เราจะต้อง พิมพ์ อ่า สคริปต์ที่เรา อยากให้ตัว เอ ไอ เนี่ยมันพูดออกมานะครับ อ่า แล้วก็เราใส่ตึ๊บ มีแบบ เขาเรียกว่าเว้นวรรคนะครับ เป็นเว้นวรรค คำพูดเราต้องเว้นวรรค ตึ๊บ อ่า มันฟังไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ อ่ะ ทีนี้ ข้างล่างก็จะมีเสียงนะ เลือกภาษาไทยนะครับ แล้วก็ มี voice นะครับ voice ก็จะเป็นแบบเป็นเป็นคนก็จะมี ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ นี่เราก็เลือกทรงผมเป็นผู้ชายแล้วกัน ผมก็เลือกตัวนี้นะครับ นิวัฒน์ นะครับ โอเค แล้วก็ผมก็จะแปลง กดไปที่ generate video นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวฟรีนะครับ ฟรีก็คือเขามีข้อจำกัดนะว่าเราจะได้ทำได้ทั้งหมดกี่คลิปนะครับ กี่คลิปนะเขามีข้อจำกัดนะ ไม่ใช่ว่าเราจะทำได้ตลอดชีพนะ อันนี้มันไม่ได้ฟรีนะครับ ก็เนี่ยของผมใช้ไปแล้วสองเครดิตนะครับ ก็คือเขาคิดเป็นเครดิตนั่นแหละนะครับ เฮ้ย something went wrong please try again เนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของรูปภาพนะครับ ที่มันมีปัญหานะครับตัวนี้ นี่ผมใช้รูปนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไป
วิธีการสร้างวิดีโอแบบ AI แปลงจากภาพเป็นวิดีโอ โดยไม่ต้องถ่ายวิดีโอหน้าเรา แต่ใช้ภาพหน้าเราแทน เผื่อบางท่านไม่กล้าออกกล้องนะครับ ลองไปทำกันดูจ้า
ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์แชร์ด้วยนะครับ ใน TikTok ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยเหมือนกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปนี้ครับ สวัสดีครับ เราไปทำกันดูครับ